เวลาเราพูดถึงภาคใต้ของไทยเนี่ย ภาพแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงก็คงจะเป็นหาดทรายขาว น้ำทะเลสีครามใช่ไหมครับ แต่จริง ๆ แล้วเรื่องราวของดินแดนแห่งนี้มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ นี่คือเรื่องราวของคาบสมุทรเพชรที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่คือสิ่งที่นิยามความเป็นภาคใต้อย่างแท้จริง คำตอบเนี่ยมันเริ่มจากอะไรที่เบสิกที่สุดเลยครับ นั่นก็คือรูปร่างทางภูมิศาสตร์ การเป็นคาบสมุทรที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรมาลายู แล้วก็ถูกขนาบด้วยทะเลสองฝั่งนั่นเอง โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ดินแดนระหว่างสองทะเล ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ชายฝั่งสองฝั่งที่ยาวกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มีบุคลิกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย พอมาดูเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่าฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งอ่าวไทยเนี่ยจะเป็นชายฝั่งแบบยกตัวค่ะ ก็คือมีหาดทรายยาวๆ เรียบๆ น้ำตื้นๆ แต่พอข้ามมาฝั่งตะวันตกหรืออันดามันเท่านั้นแหละ กลายเป็นชายฝั่งแบบยุบตัวที่เต็มไปด้วยหน้าผาสูงชัน โขดหิน น้ำลึกกว่ามาก โอ้โห เรียกได้ว่าคนละขั้วกันเลยค่ะ ทีนี้พอภูมิศาสตร์เป็นแบบคาบสมุทรนี่แหละครับ มันก็ส่งผลโดยตรงไปสู่เรื่องของสายฝน ความมั่งคั่ง แล้วก็ทรัพยากรต่างๆ เรามาดูกันดีกว่าครับว่า พื้นดินกับอากาศมันหล่อหลอมชีวิตของคนที่นี่ได้ยังไง ใช่แล้วครับ ก็เพราะว่ามันถูกขนาบด้วยทะเลสองฝั่งนี่แหละ เลยทำให้ภาคใต้เนี่ยรับอิทธิพลจากลมมรสุมไปเต็มๆ จนกลายเป็นภาคที่ฝนตกชุกที่สุดในประเทศไทยเลย แล้วก็เลยมีแค่สองฤดูเท่านั้น คือฤดูฝนที่ยาวนานมาก กับฤดูร้อน ไม่มีฤดูหนาวเหมือนกับภาคอื่นๆเขาครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ภาคใต้ไม่ได้มีแค่ชายฝั่งนะ ลองดูตัวเลขนี้สิครับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมตร โอ้โห นี่คือความสูงของยอดเขาหลวงที่นครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในภาคใต้เลยนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของคาบสมุทรนี้เลย แล้วความชุ่มชื้นตลอดทั้งปีนี่แหละครับ ที่เป็นหัวใจสำคัญเลย มันสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับผืนดินทำให้เกิดเป็นป่าไม้ที่เขียวชอุ่มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นป่าดิบชื้น ป่าชายเลน หรือแม้แต่ป่าพรุที่มีเอกลักษณ์อย่างป่าพรุโต๊แดง แล้วอากาศแบบนี้ยังเหมาะสุดๆ กับการปลูกพืชเศรษฐกิจอย่างยางพารา ปาล์มน้ำมันด้วย ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในอดีตยังเป็นแหล่งแร่ดีบุกที่สำคัญ แล้วก็ยังมีแม่น้ำตาปีคอยหล่อเลี้ยงผู้คนมาโดยตลอด เอาล่ะครับ จากเรื่องภูมิศาสตร์ เราลองย้อนเวลากลับไปดูเรื่องประวัติศาสตร์กันบ้าง ในส่วนนี้เราจะมาดูจุดตัดของอาณาจักรโบราณกันครับ คือด้วยตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธศาสตร์นี่แหละ ที่ทำให้คาบสมุทรแห่งนี้ กลายเป็นศูนย์กลางการค้าทางทะเลที่สำคัญมากๆ มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ภาพไทม์ไลน์นี้เล่าเรื่องได้ดีมากๆเลยครับ เราจะเห็นเลยว่ามันมีการรุ่งเรือง มีการเสื่อมลงของอาณาจักรทางทะเลต่างๆ เริ่มตั้งแต่ตามพระลิงทางตอนบน แล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิศรีวิชัยที่ยิ่งใหญ่มากๆ ในขณะที่ตอนล่างก็มีอาณาจักรลังกาสุกะที่โดดเด่นเรื่องการค้า ก่อนที่จะส่งต่อมาถึงยุคนครศรีธรรมราช ซึ่งทั้งหมดนี้เติบโตขึ้นมาจากการเป็นเมืองท่าที่สำคัญทั้งนั้นเลยครับ และทั้งหมดที่ว่ามาทั้งภูมิศาสตร์ ทรัพยากร ประวัติศาสตร์ มันหลอมรวมกันออกมาเป็นจิตวิญญาณของแดนใต้ได้ยังไง มาดูกันในส่วนนี้เลยครับ นี่คือเรื่องของหม้อหลอมวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวามากๆ โอ้โห นี่คือหนึ่งในสุดยอดศิลปะการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้เลยนะครับ หนังตะลุง มันเป็นศิลปะการเชิดหนังเงาที่น่าทึ่งมาก เพราะว่านายหนังแค่คนเดียวจะต้องพากย์เสียงตัวละครทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมด พร้อมกับเชิดรูปหนังที่แกะสลักอย่างสวยงามไปพร้อม ๆ กันหลังจอผ้า เป็นทักษะที่สุดยอดจริง ๆ ค่ะ แล้วถ้าพูดถึงความเป็นใต้แท้ๆ จะไม่มีคำนี้ไม่ได้เลย อร่อยจังหู้ ที่แปลว่าอร่อยมาก คำพูดที่มันกระชับ ตรงไปตรงมาแบบนี้แหละค่ะ ที่สะท้อนถึงสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่าแหลงใต้ได้ดีที่สุดเลย แน่นอนครับว่าเรื่องอาหารก็เหมือนกัน เอกลักษณ์ของอาหารใต้เนี่ยมันมาจากสองอย่างหลักๆ เลย คือความใกล้ทะเลกับเครื่องเทศจากเส้นทางการค้าในอดีต ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขมิ้นครับ ที่เขาใช้เพื่อดับกลิ่นคาวของอาหารทะเลสดๆ ได้ดีเยี่ยม เมนูเด็ดๆ รสจัดจ้านเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันดีอยู่แล้วเนอะไม่ว่าจะเป็นแกงไตปลาหรือข้าวยำ และที่สำคัญที่สุดคือทุกมื้อมักจะเสิร์ฟมาพร้อมกับผักเหนาะหรือก็คือผักสดพื้นบ้าน เพื่อช่วยตัดรสเผ็ดร้อนนั่นเองครับ เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว สิบสี่ จังหวัด หนึ่ง อัตลักษณ์ เราจะมาดูกันว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย มันสะท้อนออกมาในภาพของภาคใต้ในยุคปัจจุบันที่ประกอบไปด้วย สิบสี่ จังหวัดยังไงบ้าง ในตารางนี้ก็น่าสนใจมากครับทำให้เราเห็นภาพรวมของจังหวัดต่างๆ ได้ดีเลย อย่างถ้าดูเรื่องพื้นที่ สุราษฎร์ธานีจะใหญ่ที่สุดเลยครับ ในขณะที่ภูเก็ต ซึ่งเป็นเกาะทั้งจังหวัดเนี่ย มีพื้นที่เล็กที่สุด ส่วนถ้าเป็นเรื่องจำนวนประชากร นครศรีธรรมราชก็มีประชากรมากที่สุดครับ และนี่อาจจะเป็นข้อมูลที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยนะครับ คือในบรรดา สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เนี่ย เชื่อไหมครับว่ามีแค่ สอง จังหวัดเท่านั้นที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลโดยตรง นั่นก็คือยะลากับพัทลุง เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นเลยนะครับว่าทะเลมีความสำคัญต่ออัตลักษณ์ของภาคนี้มากขนาดไหน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่ชวนให้เราคิดต่อนะครับ ซึ่งมันก็สรุปแก่นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้เลย คือในเมื่อเรื่องราวของดินแดนแห่งนี้ มันถูกหล่อหลอมด้วยน้ำและทะเลมาตลอด แล้วอนาคตข้างหน้าล่ะครับ อนาคตของคาบสมุทรเพชรแห่งนี้จะเป็นยังไงต่อไป